bitcoin ในวันนี้ร่วงสู่ 93,000 ดอลลาร์ ซึ่งในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ติดแนวต้านสำคัญ เกิดสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับ ผมก็เลยได้มีการตั้งคำถามกับเพื่อนๆครับว่า bitcoin จะสามารถดีดตัวสู่ 97,000 อีกครั้ง หรือจะร่วงลงสู่ 93,000 ในวันนี้เนี่ยเขาเลือกลงมาที่ 93,000 ดอลลาร์ครับ ผมยังไม่เห็นสัญญาณการกลับตัวที่เกิดขึ้น และโมเมนตัมฝั่งขาลงกำลังปกคลุมตลาดในภาพ short term ครับ สิ่งที่หลายคนมองข้ามนั่นก็คือ gap ของ Bitcoin ครับ Bitcoin เปิดทิ้งเอาไว้ที่ 91,000 ดอลลาร์ และโซนด้านบนที่ 97,000 ดอลลาร์เช่นกัน ถ้าให้ผมตีความสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ นั่นหมายความว่าในช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยวันที่ 7 พฤษภาคมจะมีการประกาศเรื่องอัตราดอกเบี้ย ราคามักจะเกิดความผันผวนเกิดขึ้น และมี gap เปิดทิ้งเอาไว้พอดี ซึ่งคุณเจอโรม พาวเวลหรือเฟดเนี่ยได้ออกมายืนยันครับว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ ผมก็เลยมองว่าทั้งข่าวและก็กราฟเองเนี่ยน่าจะเกิดความผันผวนเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกถึงประเด็นต่างๆ ตามความเป็นจริงไปพร้อมกันครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เป็นวันที่ 5 พฤษภาคม และผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนครับ วันนี้ในตลาด crypto เนี่ยเผชิญแรงขายอย่างหนักนะครับเพื่อนๆ โดยเฉพาะในฝั่งของ Bitcoin ร่วงสู่ 93,000 ดอลลาร์ ในตอนนี้เนี่ยก็ปรับตัวอยู่ที่ 94,000 ดอลลาร์นะครับ ซึ่งเป็นระดับที่หลายคนเนี่ยเฝ้าจับตารอดูอยู่ครับว่าจะสามารถพักตัวได้หรือเปล่า ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์เขาได้เตือนว่าหากราคา bitcoin หลุดแนวรับสำคัญที่ 91,000 ดอลลาร์ อาจส่งผลให้ราคาปรับตัวลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่ง 91,000 ดอลลาร์เนี่ยเป็นจุดที่หลายคนไม่ควรมองข้าม เพราะตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดที่มีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้ด้วยนะผมเลยอยากจะถามเพื่อนๆในวันนี้ไงครับว่า เพื่อนๆมองว่า 91,000 ดอลลาร์ต่อจากนี้ bitcoin เนี่ยจะสามารถพักตัวยืนเหนือได้ไหม หรือเพื่อนๆมองว่ายืนไม่ได้ ถ้ามองว่ายืนได้คอมเมนต์พิมพ์เลข 1 มาหน่อยครับ แต่ถ้ามองว่ายืนที่ 91,000 ดอลลาร์ไม่ได้ คอมเมนต์พิมพ์เลข 0 มาหน่อยครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกถึงสถานการณ์ปัจจัยต่างๆ ที่จะส่งผลต่อราคาในวันนี้พร้อมกันเลยครับ ก่อนรับฟังข้อมูลในวันนี้ครับเพื่อนๆฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับ จะได้มีกำลังใจออกมาทำคลิปในทุกๆวัน และหวังว่าข้อมูลของผมเนี่ยจะทำให้เพื่อนๆวางแผนการลงทุนได้ดีมากยิ่งขึ้นครับใครที่เพิ่งได้มารับชมผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านไหนที่อยากให้กำลังใจหรืออยาก support ผมนะครับ จะมีไอเดียการเทรด crypto นะครับ spot crypto อยู่ที่ Member YouTube นะครับ กดสมัครหน้าช่อง YouTube ได้เลย ตกเพียงแค่วันละ 20 บาท เป็นเหาฉลามตะลุยเทรดนะครับ ดูข้อมูลที่โพสต์ได้เลยนะครับ เรามาอัปเดตในฝั่งของข่าวกันก่อนเลยกันนะครับ ในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยนะครับก็เผชิญกับสภาพคล่องในช่วงปิดตลาดประจำสัปดาห์นะครับ และก็เนื่องจากนักเทรดเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการประกาศเรื่องอัตราดอกเบี้ยในสัปดาห์นี้นั่นเองครับ ก็จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ราคาเนี่ยนะครับติดแนวต้านสำคัญช่วงประมาณ 97,000 มีสัญญาณ bearish divergence เกิดขึ้น ก็ทำให้เกิดการ drop ตัวลงมาในวันนี้นั่นเองครับ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าสภาพคล่องเนี่ยมันมีการกระจายตัวนะครับ สภาพคล่องเนี่ยเป็นเหมือนแม่เหล็กที่จะดึงดูดราคาทำให้เกิดความผันผวน ซึ่งนักเทรดเนี่ยเขายังคงมองครับว่าโอกาสที่จะดีดตัวสู่แสนเหรียญยังคงมีช่องว่างอยู่นั่นก็คือ gap ที่มีการเปิดทิ้งเอาไว้นั่นเองนะครับช่วงประมาณ 91,500 ดอลลาร์เป็นจุดที่ไม่ควรปิดหลุดนะครับในภาพใหญ่เองแล้วเนี่ยหากราคา Bitcoin ปิดหลุดช่วง 91,000 ดอลลาร์หรือ 92,000 ดอลลาร์แถวๆนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะต้องใช้ใน Time Frame Daily นะเป็นจุด cut low ล่าสุดของ Time Frame Daily เนี่ยอยู่ช่วงประมาณ 73,000 74,000แถวๆนี้นะครับเพื่อนๆนั่นหมายความว่าราคาเนี่ยอาจจะมีการ drop ตัวลงได้ลึกเลยถ้าหากปิดหลุด gap ช่วงประมาณ 91,000 ดอลลาร์นั่นเองนะเพื่อนๆจะเห็นว่าตามโครงสร้างของ price ราคาในฝั่งของ Dow Theory เนี่ยในภาพ short term ถ้าลงมาที่ประมาณ 91,000 เนี่ยลงมาทดสอบ ยังคงมีโอกาสที่ Bitcoin จะดีดตัวสู่แสนเหรียญตามที่หลายคนได้เฝ้ารอกันอยู่นะครับและก็ในฝั่งของความตึงเครียดทางด้านการเมืองนะก็เฟดเองนะครับจะคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้แต่ในฝั่งของทรัมป์เองก็ออกมานะครับโจมตีว่าเฟดเนี่ยไม่ลดอัตราดอกเบี้ยสักทีนะครับซึ่งโอกาสที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันที่ 7 นี้เนี่ยก็มีเพียงแค่ประมาณ 2.8% เท่านั้นมีโอกาสมากกว่า 97.2% ที่เฟดจะคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้และ นักวิเคราะห์ได้ออกมาเตือนว่าในสัปดาห์ที่จะมีการประกาศเรื่องอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะครับมักจะมีความผันผวนจากข่าวนี้ก็ได้ย้ำชัดเจนครับว่าเฟดเนี่ยจะไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุม ในวันที่ 7 ที่จะถึงนี้นะครับขณะที่พาเวลเนี่ยเขาบอกว่าเลือกที่จะยึดมั่นกับแผนเดิมนะครับนั่นก็คือนิ่งรอดูท่าทีเฝ้าดูตัวเลขต่างๆที่จะเกิดขึ้นก่อนนะครับแล้วก็ทรัมป์เองเนี่ยนะครับได้ออกมาโจมตีนะคุณโจมพาเวลว่าเศรษฐกิจเนี่ยนะครับอาจชะลอตัวลงได้เว้นแต่ว่าคุณชายสายเสมอขี้แพ้จะลดอัตราดอกเบี้ยทันทีนะครับก็ยังคงมีความตึงเครียดทางด้านการเมืองอยู่นะครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับเขาก็ได้บอกกับนักข่าวไปก่อนหน้านี้เลยนะครับว่าเขาไม่ได้พยายามที่จะไล่คุณพาเวลออกแต่นั่นนะครับก็ทำให้หลายคนนะครับหยุดคาดการณ์ไม่ได้ว่าเก้าอี้ของประธานเฟดเนี่ยนะครับก็กำลังร้อนระอุหรืออาจจะเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นความตึงเครียดทางด้านการเมืองนั่นเองครับเดี๋ยวเราจะไปอัปเดตในฝั่งของ price ราคาในวันนี้กันเลยแล้วกันนะครับเพื่อในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการโฟกัสเทรดฝั่งขาลงไปเหมือนกันซึ่งในแผนภาพหลักต่อมาเนี่ยผมก็โฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นต่อเนื่องนะก็คือในสัปดาห์นี้แหละผมก็จะโฟกัสเทรดฝั่งขาขึ้นแต่ผมเท้าความก่อนในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่ผมโฟกัสเทรดฝั่งขาลงเพราะอะไรนะครับหนึ่งในฝั่งของราคา Bitcoin นะครับมีในฝั่งของสัญญาณ Divergence เกิดขึ้นแต่ผมไม่ได้กดเมื่อเกิดสัญญาณนะเพราะว่าผมไม่ได้เทรดสวนเทรนนะครับอย่างที่ผมได้บอกไป ผมกดก็ต่อเมื่อเนี่ยราคาเริ่มมีการ confirm นะครับการที่เกิดการอ่อนแรงเกิดขึ้นซึ่งผมมากดก็คือจะเป็นในชุดนี้ครับก็คือราคาเนี่ยเป็นการทำ high low จากชุดสวิงตามระบบเทรดของผมนะครับเป็นการทำ high และ high low เกิดขึ้นและก็เป็นการทำ high low อย่างต่อเนื่องเป็นโครงสร้างขาลงอย่างต่อเนื่องและในชุดนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามี divergence อ่อนๆเกิดขึ้นผมก็เลยกดเทรดไปในจุดนี้นะครับ SL ที่เลย high ล่าสุดไปนะครับก็เป็นจุด SL ของผมซึ่งจุด TP ของผมเนี่ยได้วางไว้ที่ประมาณ 95,000 ดอลลาร์นะครับก็จะเป็นจุดนี้แต่ว่าไม้นี้เนี่ยผมได้ TP ไปตั้งแต่แถวๆนี้แหละนะเพราะว่าผม SL กันหน้าทุนไปก็ไม่ได้รันจนมาจนถึงสุดทางนะครับ และผมได้อัปเดตกับเพื่อนๆไปครับว่า ในภาพใหญ่เองแล้วเนี่ยนะครับถ้าหาก Bitcoin ยังไม่ได้ปิดหลุด low ล่าสุดที่ประมาณช่วง 92,000 ดอลลาร์ในตรงนี้ หรือแท่งเทียนใน time frame 4 ชั่วโมงนั่นเองตามโครงสร้างของเขา เราสามารถโฟกัสเทรดในฝั่งขาขึ้นได้ก็ SL แค่เลย low ล่าสุดไป แต่ทีนี้ในฝั่งของแผนนี้เนี่ยผมอาจจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ในการเทรดนิดนึง เนื่องจากว่าผมได้สังเกตเห็น gap ที่เปิดทิ้งเอาไว้ ในชุดนี้เนี่ยโมเมนตัมในภาพของ 1 ชั่วโมงจาก MACD เนี่ยเริ่มมีการอ่อนตัวต่ำกว่าศูนย์นั่นหมายความว่าราคาถ้าจะดีดตัวสวยๆเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อย อย่างที่ผมได้ย้ำใน community ของผมเสมอว่า การที่จะเทรดสวนเทรนด์มันเป็นเหมือนการเข็นครกขึ้นภูเขา อาจจะขึ้นภูเขาได้จริง แต่มันจะเหนื่อยมากๆฉะนั้นเรารอให้เป็นไปตามเทรนด์ให้โมเมนตัมเนี่ยสนับสนุนแนวโน้มที่เราจะเทรด น่าจะทำให้ราคาปรับตัวได้ดีซะมากกว่า นั่นหมายความว่าจนกว่าว่าราคา MACD เนี่ยจะมีการปรับตัวขึ้นเหนือศูนย์ถึงจะทำให้ราคาเริ่มปรับตัวเป็นขาขึ้นที่แข็งแรงได้ ผมเลยมองว่าในตอนนี้ในตามโครงสร้างของดาวเจอรี่ใน time frame 1 ชั่วโมง จาก EMA ที่มีการ cross กันลงเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยใน time frame 1 ชั่วโมงเนี่ยน่าจะทำให้ราคาเนี่ยเป็นการ pull back นะครับหรือขึ้นไปทดสอบแนวต้าน เพื่อที่จะ sideway หรืออาจจะปรับตัวลงต่อซะมากกว่า จุดที่ผมมองในตอนนี้เนี่ยจะเป็นการลงมาเพื่อทิ้งไส้เทียนนะครับและเคลียร์สภาพคล่องซะมากกว่า เพราะว่าราคา bitcoin เนี่ยนะครับมีการเปิด gap ทิ้งเอาไว้ เห็นได้ชัดเจนเลย ผมได้มีการอัปเดตบอกเพื่อนๆในห้อง member ไปแล้วนะครับว่าในวันนี้เนี่ย bitcoin มี gap ที่ 91,000 และประมาณ 97,000ดอลลาร์ ฉะนั้นเราเดี๋ยวเรารอลงมาในการปิด gap ก่อน เราค่อยโฟกัสในการเทรด ซึ่งผมจะมองเป็นชุด sideway เคลียร์สภาพคล่องในสัปดาห์นี้ ก่อนที่จะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยในวันที่ 7 พฤษภาคม ซึ่งจะเป็นไปตามที่นักวิเคราะห์ชาวต่างชาติเขาได้คาดการณ์ไว้เช่นเดียวกันว่าก่อนที่จะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจะมีความผันผวนเกิดขึ้น ผมก็เลยตีความได้ว่าราคาเนี่ยครับจากแนวโน้มในภาพ short term เป็นแนวโน้มขาลง ผมก็เลยมองว่าโอเค ราคาอาจจะมีการลงมาเคลียร์ gap ก่อนฉะนั้นจุดที่ราคา bitcoin ไม่ควรปิดหลุดเนี่ยผมก็มองว่าช่วงประมาณช่วง 91,000 ดอลลาร์นะแถวๆนี้ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราย่อยมาดูกันต่อเนื่องเลย เพราะว่าในภาพ Daily ที่ผมได้บอกไป หาก bitcoin จะย่อพักตัวเนี่ยเขามักจะย่อลงมาทดสอบ EMA เส้นสีแดงๆ หรือ EMA 20 หรือจะมีการ drop ตัวลงได้ตั้งแต่ 5 จนถึง 10%ตามสถิติของ MACD ใน Time Frame Daily ที่เกิดการอ่อนตัวนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่าทุกๆ อย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสอดคล้องกันพอสมควร ผมเอาตัวอย่างให้ดูจากอดีตที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไปเนาะว่าหากมีการเบรกออกมา MACD ใน Time Frame Daily ยืนเหนือศูนย์โอกาสที่เขาจะลงมาทดสอบก็คือเส้น EMA 20 ใน Time Frame Daily เห็นไหมครับว่าลงมาทดสอบทิ้งไส้เทียนแล้วค่อยไปต่อ ลงมาทดสอบแล้วค่อยไปต่อนะเคสประมาณนี้ ในทางกลับกันถ้า Bitcoin จะขึ้นสวยๆ อย่างต่อเนื่องก็คือ เขาไม่ควรที่จะไปหลุดเส้น EMA 20 ใน Time Frame Daily เช่นเดียวกัน ฉะนั้นแล้วผมหมายความว่าอะไร ผมหมายความว่าถ้าหาก Bitcoin ลงมาในรอบนี้เนี่ย เราใช้ EMA 20 เป็นจุดตัดสินเลยครับว่า ถ้าปิดหลุด ผมจะออกมา wait and see ทันที จะยังไม่รีบโฟกัสเทรดในฝั่งของขาขึ้น จะไม่รีบร้อนช้อน crypto หรือ bitcoin เด็ดขาด ถ้าหากปิดหลุด EMA 20 นะ เพราะว่าโอกาสก็คืออะไร โอกาสก็คือร่วงหลุดและลงมาทดสอบ demand zone ต่างๆ หลังจากที่เขาได้มีการเบรกออกมาเห็นไหมครับ ลงมาทดสอบในภาพใหญ่ๆนะ นี่เป็นภาพใหญ่แล้วนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะค่อยไปต่อหรือเพื่อที่จะ sideway ก็ว่ากันไป เพื่อลงมาทดสอบไหล่ซ้ายของ QM เดี๋ยวผมเอา pattern QM ให้ดูนะครับอ่ะเป็นประมาณนี้เนาะจะสอดคล้องกันนะครับกับ pattern นี้ lower low ในภาพของ daily ก็คือ low ล่าสุดนะครับแล้ว break ทำ high ก็คือ break high นี้เป็นโครงสร้าง high ใหม่ และอาจจะมีการย่อลงมาทดสอบนะครับ key level ก่อนหน้าก็คือไหล่ซ้ายไหล่ซ้ายตรงนี้นะครับฉะนั้นแล้วก็โอกาส ถ้าหากปิดหลุด EMA 20 ผมจะออกมา wait and see ก่อน เพราะว่า Bitcoin อาจจะพักตัวในภาพใหญ่ต่อเนื่อง ก็คือลงมาทดสอบประมาณช่วง 82,000 จนถึงช่วงประมาณ 77,000 ดอลลาร์ได้ ผมจะมองเป็น 2 เคสนะครับก็คือจะมองเป็นประมาณนี้ ซึ่งสิ่งสำคัญเลยคือทำไมผมถึงต้องมองเคสที่ 2 ก็คือเคสที่จะย่อลงมาทำ QM เนี่ย เพราะว่าแท่งเทียนใน time frame week ครับเพื่อนๆ แท่งเทียนใน time frame week เนี่ยปิดไม่ค่อยโอเคเลย ผมไม่ค่อยชอบพฤติกรรมการปิดแท่งเทียนแบบนี้เท่าไหร่ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ถ้าหากมีการปิดแท่งเทียนแบบนี้มันเป็นเหมือนสัญญาณการพักตัวในภาพ week ซะมากกว่าเห็นไหมครับเนี่ยสัญญาณการพักตัวแท่งแบบแท่งปิดที่แบบทิ้งไส้บนเยอะๆเนี่ยผมไม่ค่อยชอบนะเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าเนี่ยแท่งที่ปิดไส้บนเยอะๆเห็นไหมครับมักจะเกิดการพักตัวเกิดขึ้น ซึ่งก็จะเป็นการพักตัวที่กินระยะเวลาเป็นยาวนาน หรือโอกาสก็คือลงมาทดสอบช่วง 88,000 เช่นเดียวกัน ก็จะเป็น EMA ในภาพ week นะครับเนี่ยลงมาทดสอบในภาพ week อันนี้ก็เป็นเคสที่เป็นไปได้ฉะนั้นในภาพของ week เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องสนใจเลย เราไปสนใจภาพ daily ก่อน ว่าปิดหลุดเส้นสีแดงเมื่อไหร่ เราแค่ออกมา wait and see แค่นั้นเอง เพราะว่าราคาเนี่ยก็จะโสนต่อในภาพใหญ่ ๆ ต่อไปนั่นเองนะครับขยับมาต่อที่ในฝั่งของ altcoin จริงๆแล้วในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมมีแผนช้อน altcoin กันไปประมาณเพียงแค่ 10%นะเพราะว่าการตกรถ อย่างเช่นในฝั่งของเปเป้นะครับที่ผมได้มีการเข้าช้อนกันไปเนี่ยก็จะเป็นในชุดของชุด sideway ในชุดนี้ครับเพื่อนๆชุด sideway ในชุดนี้ของ triangle นะครับ triangle ซึ่งผมก็คัดไปที่ประมาณช่วง low นี้ครับที่ได้มีการอัปเดตแผนเทรดไปเนาะก็จะเป็นใน low ของ time frame 4ชั่วโมง เราเข้าเทรดกันไปในแถวๆชุดนี้ครับเพื่อนๆเนี่ย risk ก็ประมาณนี้ก็ไม่ได้เยอะมากนะ เพราะว่าถ้าหากไปต่อเนี่ยราคาจะมีการในฝั่งของ break high ล่าสุดไป RR ก็จะประมาณ 3.39 นะครับซึ่งมันก็คุ้มนะเรา SL เพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะเรากดไปเพียงแค่ประมาณ 10 จนถึง 20%เท่านั้นสำหรับเงินที่จะลงทุนนะครับแต่ไม้นี้ก็โดน SL ไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวรอสัญญาณในการกลับตัวสวยๆนะผมจะมองในภาพใหญ่ของเปเป้เนี่ย ยังคงเป็นการยก low อยู่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าเปเป้มีการเบรกออกมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยมีการเบรกออกมาแล้ว มองไปที่ head shoulder แล้วไหล่ซ้ายหัวไหล่ขวาเนี่ยเบรกออกมาพักตัว ยังไม่หลุด low ล่าสุดเลยนะครับ ถ้าใครใช้ในการ swing trade หรือ run trend ในภาพใหญ่เนี่ย จริงๆ เราต้องใช้ low ล่าสุดเนี่ยเป็นจุด cut ด้วยนะครับ แต่ผมไม่อยากใช้ความเสี่ยงที่มันเยอะมาก ผมก็เลย bet กับ low นี้ไปก่อนนะแต่ผมยังคงมองโอกาสที่เปเป้จะยังไปต่อได้นะครับ ซึ่งเราวัดจุดพักตัวได้ตามฟิโบนัชชีเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับว่ากำลังลงมาทดสอบแถวๆฟิโบที่ 0.5 แล้ว เพื่อนๆก็ลองไปวางแผนเพิ่มเติมดูขณะที่ MACD เนี่ยยังคงยืนเหนือศูนย์อยู่นั่นเองนะครับ มาอัปเดตในฝั่งของ XRP กันต่อนะครับ XRP เนี่ยผมก็เทรดในฝั่งของขาลงกันมาเหมือนกันนะเดี๋ยวขอเปิดดูก่อนนะครับว่ากดเทรดไปที่จุดไหน ประมาณช่วงประมาณ 2.2 โดยประมาณนะครับ2.2 ซึ่งผมได้วัด TP ไว้ที่ประมาณ 2.14 เราเข้าที่ 2.2 ก็คือจะเป็นจุดนี้นะครับเรา SL ที่เลยหายไปนะครับ TP ที่ประมาณช่วง 2.14 ก็คือจะเป็นจุดนี้นะครับ RR ก็จะอยู่ประมาณ 3.75 นะครับ RR ซึ่งผมได้ TP ไปแถวๆนี้นะครับ ก็จะได้ R ไม่เยอะมากประมาณ 2 นะครับ ก็โดน SL กันหน้าทุนไปนะเพื่อนๆใครที่ run มาก็จะ TP ประมาณนี้ ซึ่งในฝั่งของ XRP เองนะครับลงมาทดสอบที่ low ล่าสุด ผมยังไม่เห็นสัญญาณในการกลับตัวที่มันเกิดขึ้น ผมก็จะมองว่า XRP เนี่ยจะเป็นการ sideway ต่อไปนะครับโมเมนตัมฝั่งขาลงเนี่ยคงคลุมตลาดอยู่สังเกตได้จาก MACD ผมได้บอกเพื่อนๆไปแล้วนะ XRP เนี่ยเพื่อนๆอาจจะรอในการ break out trend line เส้นกดขาลงออกมาก่อนก็ได้ หรืออาจจะรอสัญญาณในการกลับตัวจาก divergence ก่อนก็ได้ ตอนนี้เนี่ยผมยังไม่เห็นนะครับ แล้วก็โมเมนตัมเนี่ยยังต่ำกว่าศูนย์สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากได้ไอเดียในการเทรดจุดเข้าเทรดต่างๆนะครับที่ผมจะอัปเดตไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆแม้แต่บาทเดียว ผมมีการสอนระบบในการเทรด checklist ในการเทรดเป็นเหมือนคอร์สคอร์สหนึ่งที่ไม่มีความลับใดๆเลยนะครับ เพื่อนๆจะเข้าใจการเทรดมากยิ่งขึ้น เพื่อนๆสามารถตามเข้ามาดูได้ที่ Discord นะครับสแกน Discord ที่หน้าจอ หรือจะคลิกลิงก์ Discord ใต้คลิปก็ได้ กดติดต่อแอดมินนะครับเพื่อนๆและกด Open a Ticket จะมีแชทส่วนตัวเด้งไปหาเพื่อนๆนะครับและจะมีแอดมินเนี่ยเขาคอยบอกวิธีในการเข้ากลุ่มเทรด เพื่อนๆก็พูดคุยกับแอดมินได้ที่แชทส่วนตัวเลยนะครับเรามาปิดท้ายในฝั่งของทองคำกันบ้างนะครับทองคำจริงๆแล้วในสัปดาห์นี้เนี่ยเปิดสัปดาห์เนี่ยผมก็โฟกัสในการเทรดฝั่งขาขึ้นนะก็ได้มีการอัปเดตบอกเพื่อนๆใน Discord ไปแล้ว แต่ว่าจริงๆแล้วในฝั่งของ setup ที่ผมรอเนี่ยก็คือจะรอให้ราคาเนี่ยเกิดการ confirm ออกการยก low อีกรอบหนึ่งหรือเกิด divergence อีกชุดหนึ่งในตรงนี้นะครับแต่พอราคาดีดตัวมาแบบนี้แล้วเนี่ยผมเห็นสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะก็คือสัญญาณ bearish divergence ใน time frame 1 ชั่วโมงนั่นเองฉะนั้นแล้วในฝั่งของทองคำเนี่ยตามโครงสร้างดาวทฤษฎีของดาวในภาพใหญ่เองแล้วเนี่ยยังคงเป็นโครงสร้างขาลง ยังไม่สามารถ break ผ่านแนวต้านสำคัญได้ MACD เนี่ยอ่อนตัวลงอยู่เรื่อยๆ Stochastic มา reset ยังไม่สามารถ break high ได้ฉะนั้นผมมองว่าในชุดนี้นะเพื่อนๆทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวลงต่อได้ ผมจะมองชุด SL ไปที่ high ล่าสุดนะครับชุดนี้นะครับแล้วก็จะมองชุด TP เนี่ยก็อยู่ที่ระบบของผมและน้อยผมก็จะมองไปแถวๆช่วง low ล่าสุดเนี่ยประมาณ 3,200 หรืออาจจะลงลึกได้ถึง 3,120 ดอลลาร์นะครับเพื่อนๆลองไปโฟกัสการเทรดกันเพิ่มเติมกันนะครับ ในฝั่งของไอเดียการเทรดทองคำเนี่ยนะครับเพื่อนๆเลื่อนลงมาที่ Discord ด้านล่างนะครับจะมีกติกาในการเข้ากลุ่มการเทรดทอง หรือเพื่อนกดติดต่อแอดมินได้เลยนะครับกด Open the Ticket เช่นเดียวกัน ใครที่เทรดทองผ่านทาง XM ผ่านทางลิงก์ของผมเนี่ยเพื่อนๆจะได้รับ auto rebate ด้วยนะครับจะได้รับเงินคืนทุกๆออเดอร์ที่เพื่อนๆเทรดนั่นเองนะครับฉะนั้นอย่าลืมรักษาสิทธิ์ตรงนี้หลายคนเนี่ยไม่รู้ความลับตรงนี้นะครับก็จะได้รับเงินคืนด้วยนะครับและเพื่อนๆจะได้เข้าห้องไอเดียในการเทรดทองคำกับผมด้วยนะครับก็จะมีการอัปเดตแผนเทรดในห้อง member ด้วยนะครับเพื่อนๆครับสรุปในคลิปนี้ผมก็มองโอกาสที่ Bitcoin เนี่ยจะลงไปปิด gap ที่ประมาณ 91,500 ดอลลาร์นะครับแล้วก็โมเมนตัมในฝั่งขาลงตอนนี้เนี่ยยังคงปกคลุมตลาดในภาพ short term อยู่นะครับก็เลยมองว่าเดี๋ยวถ้าหากลงไปปิดแล้วเนี่ยมีสัญญาณในการกลับตัวค่อยโฟกัสเทรดในฝั่งขาขึ้นนะครับก็จะมองโอกาสที่จะดีดตัวไปที่ 97,000 ดอลลาร์อยู่นะครับเพื่อนๆทั้งนี้ทั้งนั้นครับเพื่อนๆถ้าหาก Bitcoin ปิดหลุด 91,000 ดอลลาร์หรือปิดหลุด EMA 20 ใน time frame daily ผมจะออกมา wait and see ทันที เพราะว่ามีโอกาสที่ Bitcoin เนี่ยจะพักตัวในภาพใหญ่ตามโครงสร้างของ QM ในภาพ week นั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจของเพื่อนๆนะครับ ยังไงลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันหน่อยนะครับ ดีใจที่ได้พูดคุยเพื่อนทุกคนในวันนี้ อย่าลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬมากับผม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ